ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูดศูนย์ เจาะศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ เม็ดเดียว ศูนย์ห้า ชุดสามตัว สองศูนย์ห้า แปดสามห้า และ เก้าแปดห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ